สวัสดีค่ะ หมอลิน แพทย์แผนจีนประจำคลินิกฝังเข็มเมริเดียนค่ะ วันนี้เราก็มีรีวิวของคุณลูกค้านะคะ จากที่หมอมีลง 2 คลิปก่อนหน้าไป การรักษา Office Syndrome ยังไงลองรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับก็จะมารีวิวการฝังเข็มครอบแก้วของหมอลินนะครับคลินิกเมริเดียนนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำผมมีอาการเป็น Office Syndrome ครับแล้วก็เจ็บไหล่ด้านข้าง แล้วก็หลังส่วนล่างนะครับ หมอลินก็เลยแนะนำว่าให้ทำทั้งฝังเข็มและครอบแก้วครับ ก็ความรู้สึก ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเจ็บนะครับ แต่พอลองมาทำจริงๆก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะครับ และพอหลังการรักษานะครับ ก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับ ก็รู้สึกสบายครับ แล้วก็ส่วนที่ ปวดหรือเจ็บเนี่ยมันก็บรรเทาลงครับ ก็ไว้มีโอกาสก็จะกลับมาทำอีกครั้งนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงคะ ได้รับฟังจาก ผู้ที่เข้ารับบริการจริง ท่านใดที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับว่าการฝังเข็ม การครอบแก้วนั้น จะช่วยรักษา Office Syndrome ได้หรือเปล่า จะลดอาการปวดได้ไหม ความรู้สึกเจ็บหรือเปล่า น่าจะคลายกังวลไปได้บ้างนะคะ สำหรับท่านใดที่มีอาการใกล้เคียงกัน ก็สามารถติดต่อช่องทางของคลินิกเพื่อทำการปรึกษาเบื้องต้นกันได้เลยค่ะ ยังไงช่วงนี้รักษาสุขภาพนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกฝังเข็มเมริเดียน ขอบคุณค่ะ